ลูกเอื้อนลูกหยอดในเพลงแม่ดอกบัวแดงนะคะ ออส โฟร์ เอส เคยร้องอยู่ประจำกับเวทีรำวงชาวบ้าน แต่ว่าคราวนี้พิเศษค่ะ เพราะได้รำลึกถึงไวพจน์เพชรสุพรรณผู้เป็นต้นฉบับของบทเพลงนี้นะคะ ขึ้นเวทีรำลึกผ่านบรรยากาศรำวงชาวบ้าน ซึ่งจริงๆแล้วตามกำหนดเดิมค่ะ คิวงานชนกันจนมาร่วมไม่ได้ ก็เลยขอค่ะ ขอให้เพิ่มวันจัดงานอีกหนึ่งวันได้ไหม เพราะว่าตั้งใจจริงๆที่จะพาทีมงานรำวงชาวบ้าน มาร่วมงานที่วัดวังน้ำเย็น อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ด้วยความนับถือว่าพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณเป็นทั้งพี่ชายที่รักใคร่กันในวงการอยู่ค่ายเดียวกันมาก่อน และที่สำคัญคือเป็นบรมครูด้านเพลงแหล่เพลงลูกเพลงลูกทุ่งด้วยนะคะ ที่ผ่านมาเพลงสนุกสนุกของไวพจน์ขึ้นเวทีรำวงชาวบ้านมาตลอดค่ะ เช่นแม่พวงมะนาว แตงเผาตาย เพราะว่าเล่นทีไรก็เหมือนเบรกแตกนะคะ ชาวบ้านเต้นกันรำกันสนุกเชียวค่ะ
หมายตอนที่ ผมเป็นวัยรุ่นหนุ่มๆเนี่ยก็ใช้เพลงของพ่อเนี่ยหลากหลายนี่แหละเอาเชียร์รำวงตลอด นะฮะเพราะฉะนั้นพอทำตรงนี้มาแล้วปุ๊บเนี่ย ก็มีความภาคภูมิใจที่ได้นำเพลงเก่าๆของศิลปินรุ่นพ่อรุ่นแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยเอามาถ่ายทอด ในสไตล์ของรำวง ตรงนี้
เพลงอะไรบ้างนะคะที่สมัยก่อนเอาคุณพ่อไปขึ้นเวทีอะไร
ก็ที่ที่เอาร้องประจำก็คือแม่ปันเลี่ยมทองแม่คนเก๋พวงมะนาว
ค่าใช้จ่ายการจัดงานทั้งหมดเหล่านี้ ลูกศิษย์ช่วยกันทุกฝ่าย ทั้งคณะกรรมการวัด วัดนี้เอง วัดจัดวัดอาจจะมีรายได้จากการออกร้าน ออกร้านมีรายได้ปั๊บหลวงพ่อก็มาจุนเจือค่าใช้จ่ายทั้งหมด รวมไปถึงดรอเนกพันธุรัตน์ ท่านก็มาช่วยกัน ร่วมบริจาคเงินสมทบทุนในการจัดงานนี้ด้วย เพลงพ่อไวพจน์มันเป็นเพลงที่ออกลูกทุ่งแท้ๆมันมีความหมายมาก อย่างเช่นยุคแรกของพ่อไวพจน์เพลงดัง พ่อไวพจน์จะดังในแนวเพลงพื้นบ้านเป็นหลักเช่นเพลงแหล่เพลงแหล่นี่ก็มาจากพื้นบ้านท่านก็ดังจากเพลงแหล่มาให้พี่บวชเสียก่อนตามน้องสามปีที่ไร่นาง เอ่อเป็นเพลงแหล่ที่ทรงคุณค่าอย่างยิ่ง
อย่างที่เล่าให้ฟังเลยนะคะว่ากว่าจะเกิดงานรำลึกขึ้นมาได้เนี่ยต้องมีหลายส่วนช่วยกันค่ะ เพราะว่าลำพังครอบครัวอาจจะหาทุนมาจัดงานทำบุญหรือเวทีเล็กได้ แต่ว่าพอได้แรงค่ะจากเครือข่ายค่ายเพลง คนในแวดวงเวทีแสงสีเสียง บรรยากาศเลยเป็นอย่างที่เห็นนะคะ เหมือนกับงานประจำปีของวัดเลย มีงานออกร้านค่ะ เครื่องเล่นเด็กเวทีเพลงลูกทุ่ง งานประกวดร้องเพลงย้อนมาให้เหมือนบรรยากาศสมัยที่พ่อไวพจน์ยังมีชีวิตอยู่นะคะ โดยมีนักร้องลูกทุ่งสลับสับเปลี่ยนกันมาในแต่ละวันค่ะ เช่นสดใสรุ่งโพทอง ยุ้ยญาติเยอะ ชยามิตรชัย ภูพานเพชรปฐมพร และจอมขวัญกัลยา
ท่านอีตอนท่านยังอยู่ก็ยังไม่ตายนะตอนนั้นอ่ะ
ใช่ พอแกตายปุ๊บก็เสียชีวิตเลย
ใช่ใช่ใช่มาตายตอนเสียชีวิตนี่แหละพ่อ
เอาพี่ถ่ายถ่าย
สามนาก็มาด้วยนะคะ มาสร้างความเฮฮากับมุกเพลงพื้นบ้าน เพราะว่าอยู่กับวงการมาก็มีอาไวพจน์ค่ะ ช่วยแนะนำสนับสนุนทำให้ลูกทุ่ง ตลกเพลงพื้นบ้านงานทำขวัญนาคมาเชื่อมเป็นแวดวงเดียวกันนะคะ
ผมผมก็มากันทุกปีอะพ่อ
ความใจบุญมีน้ำใจก็เป็นนิสัยส่วนตัวที่พ่อไวพจน์ทำให้พี่น้องในวงการ
มาตั้งแต่ตั้งแต่ยัง
เห็นเป็นแบบอย่างมาตลอดค่ะ
ว่ามาวันนั้นพ่อนอนอยู่ไง
ถ้าพ่อไปอยู่โน่น
ไปสวัสดีพ่อ
พ่อไปอยู่โน่นพ่อตั้งวงดนตรีเจ้าตลกก็มาบอกตะย่ง
เออแล้วผมจะให้พวงไป
ครับ
ครับพ่อ
ได้สนับสนุนกัน
เราอยากคุยให้เหมือนตอนที่พ่อยังอยู่อ่ะ
ครับ
เจอทีไรเราก็ล้อเล่นกับพ่อพ่อก็ล้อเล่นกับเราแล้วก็จะโอ้ยไอ้ห่าพวกนี้อะไร
แกแกเป็นคนอารมณ์ดีอารมณ์
แต่พ่อ
เงี้ย
ดี
แต่พ่อไม่เหมือนเดิมตั้งแต่พ่อเสียไปนี่ก็
สนุก
ไม่เคยเสียอีกเลยนะผมสังเกตดู
ใช่ใช่ทีเดียวทีเดียวพ่อทีเดียวพ่อไม่โลภมาก
ครับ
ก็ ก็เป็นว่าเอาวิชาของพ่อไม่ว่าจะเป็นเสียงเพลง
ผมเป็นไร
หรือว่าการพิธีการทำขวัญนาคนะพวกผมก็สามหน้าก็จำจำเขาเรียกครูพักรักจำ
ครับ อะไร อะไรเขาพูดอะไร
เอาเอาของพ่อไวยพจน์เนี่ยไปใช้กันบ้าง
เออใช่ครูพักรักจำ
นะฮะก็ ก็ต้องขอบคุณพ่อไวยพจน์นะครับที่ที่ทำเขาไว้ให้ลูกให้หลาน
ครับ
แกกับผมเนี่ยแกทำงาน งานที่เป็นงานกุศลแล้วงานแบบว่าจิตอาสาเนี่ยพี่พจน์แกจะไม่ขาดเลยเสียดายครับศิลปินลูกทุ่งเนี่ยเราทำคุณทำกุศลร้องเพลงให้คนฟังคนได้รับความสุขจากศิลปินลูกทุ่งเยอะมากแต่ขณะเดียวกันพอเสียชีวิตแล้วมันเสียเพื่อลืมอ่ะมันไม่มีการเอามาจำเอามาฟื้นฟูใหม่เพราะฉะนั้น ถ้ามีโอกาสผมก็จะทำทำตรงนี้ว่าทำเรื่องของวงการบันเทิงเนี่ย ให้ลูกทุ่งเป็นที่จดจำของประชาชนเพราะว่าตอนมีตอนมีชีวิตใช่ไหมท่านชอบฟังเพลงท่านชอบร้องเพลงแต่พอตายแล้วจะลืมกันเลยเหรอ พรจ้า พร คนมาอ้อนวอนขอนอนบ้านพรวุ่นวาย
สุขภาพของอาสดใสรุ่งโพธิ์ทองก็ต้องบอกว่าไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิมแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็วัยเลขเจ็ดแล้วด้วย แต่ว่าตั้งใจมากๆค่ะที่จะมาเป็นแรงผลักดันเพื่อให้สีสันของเวทีลูกทุ่งมีนักร้องหลายๆยุคค่ะ แล้วก็เกิดการสนับสนุนจากหน่วยงานรัฐอย่างเป็นรูปธรรมขึ้นมา ให้เกียรติผู้ที่เคยมีผลงานกับวงการเพลงลูกทุ่ง เพลงพื้นบ้านและวัฒนธรรม โดยวันพรุ่งนี้นะคะ แปด มีนาคม จะเป็นวันปิดท้ายกิจกรรมค่ะ ให้แฟนลูกทุ่งสามารถไปสนุกกับเพลงด้วยกันได้นะคะ เพราะว่านักร้องมาเยอะจริงๆ